ครับผมมี Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ คันนี้สวยๆพรีเมียมเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง หนึ่ง อ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆเลยนะครับเป็นตัวรองท็อปนะ เอามาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับ detail เป็นไงบ้างนะครับ สวยๆพรีเมียมเลยนะครับ ดูกระจังหน้าชุบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห เป็นไงนะครับ สวยจัดเลยนะครับ แม็กขอบสิบห้ารองท็อปนะครับ จัดทรงลงแม็กได้นะครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ แม็กสวยดู layer นะครับ section ด้านหลังนะก็ โอ้โห ดูดิ ไฟตรงไฟท้ายนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวแก้ไขให้ใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหมรถเพิ่งมาเลยนะครับ จัดให้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เอาเป็นว่ารถพร้อมใช้แน่นอนพี่นะครับ ดูก็รู้แล้วว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ บอกกันตรงไปตรงมาอยู่แล้วพี่นะครับ คันนี้ฟรีเดี๋ยวจัดการให้นะครับ คุ้มๆแบบนี้เลย กระจกข้างไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ มีเรียกว่าไฟลงไฟเลี้ยวพร้อมเลย ออปชั่นแน่นๆนะครับ โอ้โห เป็นไง สวยดูง่ายสบายตาแบบนี้ จัดให้คุ้มๆครับพี่ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ อาร์คเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดเลยชัดเจนนะครับ สวยดูง่ายสบายตานะครับ โอ้โห น็อตเดิมพร้อมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ช็อคเดิมๆหมดเลยนะครับ จัดให้ถือว่าพรีเมียมนะครับ เครื่องยนต์แบบว่าเดินเบานิ่งมากนะครับ แล้วน้ำมันเครื่องเดี๋ยวจัดให้ใหม่นะครับ สวยมากพวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้คอนโซลสวยมากนะครับ push start นะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สวยดูง่ายสบายตานะครับ โอ้โห ระบบอากาศดิจิตอลนะครับ สวยจัดเลยนะครับ เดิมๆแบบนี้ไฟฟ้า center lock พร้อมนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ เห็นไหมเดิมๆกุญแจ keyless พร้อมเบาะแอร์แบ็กทุกอย่างเบาะหนังแท้นะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดูแบบว่าสวยงามนะครับ รถไมล์แท้นะครับ บอกให้ผมก็แท้เหมือนกันนะครับ เอามาดูภายในด้านหลังนะครับ สวยดูง่ายแบบนี้นะครับ จัดให้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมดูนะครับ เห็นไหมเรียบๆนะครับ โอ้โห ดูยังไงก็แบบว่าเรียบๆ ดูที่วางขานะครับ นั่งได้สบายๆเลยพี่นะครับ ไม่มีติดขาครับแน่นอนนะฮะคันนี้ คือว่ามาลองขับได้เลยจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงพี่นะครับ อ่า อืมผมยังชอบเลยประหยัดน้ำมันสุดนะคันนี้ใครบอกว่าใครบอกว่าเปลืองนะครับ อ่าเถียงได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ขับประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับ ผมจัดให้เลยเพียง สามแสนห้าหมื่น นะครับ ผ่อนเบาๆเดือนละประมาณหกใบเท้ากว่าเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีอะไรบ้าง ต้องทักมาสอบถามได้เลยครับ ที่ S I S C ห้าห้าแปด นะครับ รถบ้านสมชายนะครับ รถสวยตรงปกไม่จกตานะครับ วันนี้สอบถามมาได้เลยนะครับนะฮะทุกกรณีนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนสามารถแจ้งได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แล้วจะ อี พี ต่อไปจะมาอัปเดตกันไหนให้ชมนะครับ ฝากพี่ๆนะครับนะฮะคอมมงคอมเมนต์นิดหน่อยก็ได้พี่นะครับ สอบถามเพิ่มเติมอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองขับที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี ต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ